โยว่าไงวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูฉลามบกนะสองพันยี่สิบเอ็ด แฟนพันธุ์แท้อีซูซุห้ามพลาดครับพี่น้องรถใหม่สภาพป้ายแดงโคตรกิบครับพี่น้องชมเดียวกับป้ายแดงนะแต่วันนี้เป็นมือสองราคาถูกๆนะสภาพกิบกิบชมวัยรุ่นชมนะโอ้โหบอกก่อนนะผู้ใดได้คันนี้โคตรงามสภาพอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยมันสภาพอย่างรถใหม่ป้ายแดงยังไงครับนะหัวน็อตบติงบคิงจักกะโตครับ หัวน็อตบติงบคิงจักกะโตฝาโปร่งบ่เคยถอดเครื่องนิ่งๆนะแลนสามหมื่นกิโลเมตรโอ้โหได้คันนี้ไปไม่มีผิดเพี้ยนจากมือหนึ่งครับพี่พี่น้องไอเสมการันตีล้อไม่อย่างไม่ที่ อี สามเจ็ดครับนะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจบศูนย์บาทงวดผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับวัยรุ่นข้างในด้วยสามหมื่นกิโลเมตรนะกุญแจรีโมทโอ้โห จากดอกกุญแจสามดอก นะเออฟรีดาวฟรีจองครับ นะรอสุดติงกระดิ่งแมวข้างในไม่กิบครับพี่น้องนะไอเสียมหักกระซื้อเขามาสดสดฮ้อนๆนะเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยการันตีครับพี่น้องนะจัดได้ทั่วประเทศไทยมาเลยนะไลนุ่งไลเนอร์มีพร้อมนะข้ามซีหลบป้ายไทเทเนียมนะพี่น้องรับชมอยู่ทางบ้านนะไอเสมสามารถจัดสัญญาทั่วประเทศไทยได้ซื้อซื้อขายออนไลน์ได้นะรับชมคลิปวิดีโอนี่นะบ่ต้องโอนตังมาจองส่งบัตรเบอร์โทรที่อยู่มาสามอย่างเท่านั้นนะบ่ต้องห่วงครับ เออโมเมนต์มิจฉาชีพนะแล้วรอสิมิจฉาชีพได้อย่างไรครับพี่น้องเออไม่เคยหลอกเอาตังค์ลูกค้านั่นหลอกเอาใจนะ <laughs> เฮ้ย นะจบศูนย์บาทครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดให้สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามุงป่ามงลาขายรถตะลุงลอตเตอรี่ได้เบิดปันสล็อตนาฝัดให้โลตีโบกเล่นไพ่พวกมึงหยุดนะไอ เก็บเงินกู้มึงไปหาอาชีพมานะเดี๋ยวทักไลน์หลังไม่ <laughs> ขออาชีพสุจริตเดี๋ยวไอ้ซอยดันครับอ้าวฉลามบกสองพันยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดออกรถศูนย์บาทปีแรกงวดผ่อน แปดพันห้าร้อย หลังนั้นผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน เอฟ ซี พิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก๋วสั่งจองฟรีจองกดลิงก์ล่างถึงมาครับพี่น้องวัยรุ่นมีใจก็ตามมาไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ครับพี่น้องแก๋ว